ครับ สวัสดีครับ โอ อาร์ พี สาม นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวในส่วนของโทรศัพท์ InFinix Note สิบเอ็ด ไอ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับที่กำลังจะออกมาครับ ตัวนี้มีสเปคอะไรน่าสนใจมาฟังกันครับ ครับ หน้าจอมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบ Infinity O จอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ซี พี ยู ให้มาเป็นแบบ MediaTek Helio จี ห้าสิบแปด Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ จี พี ยู นะครับให้มาเป็นแบบ Kirin จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับ ก็คู่กันมานะครับ ก็น่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้สบายเลยนะครับในตัวนี้ครับในส่วนของแรมนะครับให้มาอยู่ที่ สี่ จิก รอมให้มา หกสิบสี่ จิก สามารถใส่ เอส ดี card สูงสุดได้ ห้าร้อยสิบสอง จิก กล้องหน้านะครับมีขนาดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มา สาม ตัว กล้องหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล macro สอง ล้านพิกเซล และกล้อง depth สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาใหญ่ทีเดียวนะ ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮาวชาร์จไว้อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ตัวนี้มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้นะครับ สีที่ให้มานะครับจะมี สาม สีนะครับ สีดำ สีเขียว และสีฟ้านะครับ ครับ ก็เป็นค่ายน้องใหม่นะครับที่มาแรง ตอนนี้ก็ออกหลายๆรุ่นมาเยอะมากนะครับ คนก็นิยมซื้อกันเยอะมากนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะออกมาในต้นปีหน้านะครับ ราคาจะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดู ผมว่าน่าจะไม่เกินอ่าห้าหกพันนะครับตัวนี้นะครับ หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าสเปคให้มาก็ไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถจับต้องได้สำหรับคนที่หาใช้มือถือแบบดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือใช้โทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ก็สามารถหาใช้งานได้ปกตินะครับครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ